สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดู บอนดำสตูลนะคะ ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้ น่าจะเดือนกว่า 2 เดือนแล้วนะคะ เขาเพิ่งจะมีใบแรกออกมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นต้นนี้นะคะ ที่ใบเขากำลังจะโผล่นะ บอนดำสตูลเนี่ยเขามีจุดเด่นอยู่ที่ ใบเขาจะออกเป็นสีเขียวดำนะคะ มันขลับ แล้วก็กระดูกของเขานะคะ หรือว่าตรงเส้นของเขาตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกนะคะ จะเป็นสีออก เขียวเขียวออกขาวนะคะ ตัดกับใบชัดเจนนะคะ สำหรับบอนดำสตูลเนาะ ก้านของเขาจะเป็น ข้างล่างของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงดำ แล้วก็ก้านของเขาก็จะออกเป็นสีม่วงดำเช่นกันนะคะ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ พวกนี้ก็กำลังจะ แตกกิ่ง แตกเขาเรียกว่าแตกใบก้านใบออกมานะคะ แล้วก็ แนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาที่เอาไปปลูกเนี่ย ควรที่จะเอาเขาไปวางไว้ในร่มลำไร หรือว่าจะอบใส่ถุงพลาสติกอบก็ได้นะคะ จะทำให้เขางอกไวขึ้นนะคะ ของมุมเกษตรเนี่ย ที่เขางอกช้ามากๆ เพราะว่ามุมเกษตรปลูกเขาแล้วก็เอาไปวางไว้กลางแจ้งนะคะ ไม่มีร่มไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะ ทำให้ก้านของเขาจริงๆพ่อค้าแม่ค้าเขาส่งมาเขาจะตัดก้านประมาณสูงประมาณนิ้วหนึ่งหรือว่านิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้พอเราไปตากแดดปุ๊บเนี่ยก็คือเขาก็จะแห้งนะคะ พอเขาแห้งปุ๊บก็คือกว่าเขาจะปรับตัวได้เห็นพวกนี้ไหมคะ พวกนี้ก็คือเขาแห้งนะคะ กว่าเขาจะปรับตัวได้แล้วก็เขาแทงยอดหรือว่าแทงก้านใบออกมาใหม่เนี่ยจะใช้เวลานานเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงกำลังสั่งซื้อหัวบอนดำมานะคะ เวลาเราปลูกเนี่ยเราไม่ต้องฝังไปทั้งหัวนะคะ เราเหลือฝังไปครึ่งนึงเหลือครึ่งนึงก็ได้นะ อย่างของมุมเกษตรนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่ถุงอบก็ได้ หรือว่าเราจะ เอาไปไว้ เราจะเอาไปไว้ในสภาพอากาศปกติก็ได้นะคะ แต่ควรที่จะเอาไปไว้ในร่มลำไรนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดจัดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะงอกช้านะคะ เหมือนมุมเกษตรเนาะ ก็คือเขาก็จะแห้งไป แล้วก็กว่าที่เขาจะปรับตัวได้ แล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่จะใช้เวลานานนะคะเนาะ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่สวยแล้วก็น่าสะสมมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นตระกูลอะโลคาเซียนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้เนาะ มุมเกษตรก็มีแค่นี้ แล้วก็ไม่มีเวลามาทำจำนวนบอนสีเลยนะคะ ไม่มีเวลามาผ่าหัว ถ้าหัวเขามาค่อนข้างใหญ่แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปผ่าทำจำนวนได้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูบอนดำสตูลแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆมุมเกษตรสะสมบอนสีหลายตัว แต่ว่าจะทยอยหาเวลามาทำคลิปเกี่ยวกับบอนสี แล้วก็วิธีการดูแลบอนสีขยายจำนวนบอนสีในโอกาสต่อไปนะคะ บอนสีกับอะโลคาเซียเนี่ยอยู่ คนละตัวนะคะ บอนสีก็คือบอนสี อะโลคาเซียก็คืออะโลคาเซียนะคะเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ ที่มุมเกษตร ซื้อมาลุ้นป้ายนะคะ ยังไม่ป้ายก็เลยไม่มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ มีคนสอบถามเข้ามา แต่มุมเกษตรยังไม่อัปเดต เพราะว่าเขายัง ไม่ป้ายนะคะตั้งแต่เขามาอยู่กับมุมเกษตรเนี่ยก็จะมีใบนี้กับเขาก็จะมา2ใบแล้วนะคะใบนี้กับใบนี้เนาะเดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ